อี เทียบเลย
ฮะ
เทียบเลย
พอไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับคลิปนี้ก็ อยู่กับ 40 เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้จะเอามา ประกอบโครงผานครับ ผานตัวนี้ซื้อมา
ว่าเบลมันได้เด็กยัง
20,000 นิดๆครับ
เฮ้
พอดบอลเชนได้
เฮ้ยน้องแค่หรอ
ตัวนี้เป็นของ พวก 4750 นะครับ
มาใช้ไงจองบานดี
ฮะ อ๋อ ย่าน้ำเตอ <laughs> นี่ครับ จอย
โอ้ พี่กว้างแล้วเนาะ หมายถึงว่าไอ้ตัวนี้มันอะ
ฮะ เอาขนาดดูอะ นี่ขนาดยังไม่ได้ปรับถาดปรับอันนี้ใหม่นะมันยังกินเยอะอยู่
ไอ้ที่อันนี้ต้องเอ้
ฮะ สวยตั้งสั้นไม่แงงเอาแงงอ่ะ
โอ้
ดูครับ
ได้แต่กวางยังทางมือซูนนเรา
ก็นั่นแหละมันก็ต่างกันตรงนั้นแหละอีกกับ ไอ้ ผานของ36เนาะ เดี๋ยวก็ต่างชมุกแต่ ถ้าผานรุ่น36มันจะแตกต่างตรงนี้แหละ มันจะแคบกว่า แล้วก็เหล็กตัวนี้จะเล็กกว่า นี่มันจะเท่าเหล็กตัวนี้แหละ ถ้าของ50นี่มันจะใหญ่5047มันจะใหญ่ตรงนี้ ถ้าของ36มันจะเล็กมาแค่นี้แหละเสมอเลย พวกกระทู้ใบผานอะไรก็ตัวเดียวกันหมดเลย อนุ E เนาะ รหัสอ่ะ
อืม
นี่มันเป็น F ของรุ่นใหญ่ โอ้เสียอย่างเดียว มันไม่หนาค่าตัง
อ๋อ
<laughs> ใครอยากค่าตังไง เอา40นี่แหละไปไถ โอ้มีโบรลงไงเนี่ย
คลายตรงมูตรงโกรยเลย
อ๋อ
เซตวียังกวาง
ไม่ถ้าใครทั้งหมดอังกฤษ
ก็ไอ้ควายต้นยึดไอ้เขนนะ
บะนี่เต้ละเมอจ้อยตัวเนี้ยออกใครบอกให้หมดเลยไม่ต้องนี่หรอก จะรัดไว้ทำไม นี่หนอเจกี่หนอเอากำลัง
เจ้าจวน
อ่ะ เดี๋ยวช่วยละเมอจ้อยประกอบก่อนแป๊บหนึ่ง
ตั้งตุ
ตอนนี้ก็ปรับตั้งตัวนี้ใหม่ครับ เดิมๆมาจะใส่รูนี้นะครับถ้ารูนี้มันจะกินใหญ่ แล้วก็เบากว่าด้วย ดูข้างหลังครับ อู้
มือช่วยบอกว่าไถทีละสองร่อง สองร่องมัน
รองมันอ่ะเออ เขาว่าใส่เกสามครับผมเชื่ออยู่3 โลอ่ะ <laughs> จะนับ ผมเห็น
โอ้ដាក់តានេះដាក់ spring
มี บาดอสลักได้เลยเดี๋ยวบาดอสลักได้เลย
เฮีย
<laughs> ตาย ใส่ได้แล้วใส่ใบพานแล้ว อันที่สองมันต้องขยับมาถอยหลังอีก ดูอะใบนี้ยังแบบเหลือเต็มๆอยู่เลยเนี่ย
น่าบาน
คาโน่ครับคาโน่
เขานอก เขาไม่เราครับ
ไปไหนเลย
ตรงใบตู้ตรงใบตู้เลย
อ่ะโอ้โห
พอแล้วนะอีกนิดนึงไป เดี๋ยวเราติดตามว่า เขาจะลากเกียร์อะไร 40 นี่แต่ก็นี่ก็ผานก็ตัวเดียวกันเลยเนาะเพียงแค่โครงมันเล็กกว่าแค่นั้นแหละ อันโครงตัวนี้มันใหญ่กว่าพานใบพานก็ตัวเดียวกัน หมด
นั่นหยุดนั่น
คือมือแต่คัดไทยมันจนเตอะลาบัง
เป็น
นี่บุญตุ้ยนั่น เฮ้ยรมเคยนุ่งก็น้องน้อยนุ่ง เตือนจ้าเลยยึดบัตร
จ้าน้อง
อย่า เตือนได้ตัว
ฉันไปจูดับน้องห่างด้วย
มันเลยเบอร์มายางกับน้องพี่ค้าง
เฮ้ย
นะ
จะตัดท่า
เลือรวงเนาะเลือน้องพี่ค้าง เดี๋ยวจะลกเบรกติด
ครับ
บ้าลกทราดถอย
สตาร์โนกินเลย
ทำไมเจอ
บอกกับเกมโยบอกเกมมาช่วยมาชุบดิ
รุ่นน็อตตัวใหญ่ไหม
ตัวไหนครับนี่เหรอ
เนี่ยใช่
อ่านได้เหรอ
อะไร
น้องอุ้มรู้อยู่วะ
เรามาช่วยคิดหนักแล้ว
ว่าไว้สไลด์ฮันตะเกริน
ฮะ
ไว้สไลด์โนตซีทมอยากขันมานั่น
รู้
เม่นเลย
ว่าของผมกินแค่ ไม่ถึง60 เซน
รู้ จะน่าจะรู้
ตัวจะบาเลงจูอีตเลียสมารุมมัน
ไอ้ก็ตั้งอยู่เสมอวัน
อันมีราบคอนโทรลนู้
ฮะ
รับได้เองเนี่ย
รับไม่มีราบคอนโทรล
ใช้รับมือ
จะบอกเกมโมตัวนี้
มันโน้น
รับเลย
อีกตัวแล้วไป
อยู่บอกไป
เดี๋ยว
วันนี้24โมงนะ 24
ปากกาอยู่เจ๊ โทรศัพท์หนู
ไม่ก็เอาแค่กุญแจมา ดอกเดียวก็ได้แล้ว ใบ 24อ่ะฮะ
ช่วยกัน
ดูครับใหญ่มาก นี่ขนาดเทพพนมไปข้างขวาน่ะนะ
40
40ครับ
รัวออกอาการรัว
<laughs>
ตาม บารุมันติด
โอ้คือน้องบอกครับประเทศเลย เดี๋ยวจะย้ายที่แล้ว ตรงนี้มันร้อนเหลือเกิน จะนับ
ซื้อเหล็กเข้าบ้าน
ทวนปัญหาพาลนบตีฮะ
คนเจียง
มันเจียง
ไอ้นู่นตุ๊กแก
โอ้โหจุดนี้นะ
รู้ว่าเรื่องไทยมันรู้ดิ
โอ้ เรามาช่วยกลัวครับกลัวล่างไม่ไหว
ตัวเวียก็มือตัวเวียก็ประมาณผมเกินเนาะ
นั่นแหละ
มองไปอ่ะ
เพราะว่าน่าจะ ยาวกว่านิดนึงอ่ะเนาะ ตัวนั้นอ่ะ
ก็โครงตัวเนี้ยมันก็เท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ เราสนใจมันมูลท่ะ
นี่การลงคงจะถ่ายรูป
มือสีตรงกลางนะ
ดูแล้วมือจุยอ่ะ ใส่ตัวนี้แต่ไม่ยอมใส่สปริงอ่ะตอนใส่ตัวนี้
มือช่วยเดี๋ยว
มือจุยอ่ะโอ้มันได้เรื่องเลย
เอาเองฟัง
ดูพอลูกสอง อัดน็อตครับ โอ้
โอ้ยยอ
โอ้โยกมาต้องรถเลย เจ็บเนอะ ใช่ ลิกโนเองเนอะ
ลิโคตาม
<laughs> เจ๊ง เจ้าของที่เขาใช้อ่ะเขาไม่ได้ใช้ผ่านใบนี้หรอก เขาถอดไว้ ความซึกมันต่างกันนะตัวเนี้ยตัวนี้ นี่ยังอยู่เต็มกว่า
บางทีกินเธอพาใบ
นั่นแหละ
ทำผ่านสามอ่ะ
นั่นแหละ
ถอดตัวนี้ออก เพราะมือสนามกี่เรือนอันนี้น่าจะโดนไป
อันนี้มอน
ขาตั้ง
อันนี้ก็ อันนี้
อ่ะเสร็จแล้วแหละก็เหลือใส่แค่สปริงคัดท้ายครับ
นี่
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับ